สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่กรณีที่กำลังบล็อกกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกโซเชียลนะคะ หรือว่าเป็นการปิดกั้นความรู้สึกปิดกั้นใจแบบโอ้โหกำแพงหนาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานหลัก เช็คพลังงานนะคะในคลิปนี้ด้วยกันนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเป็นคลิปแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นน่าจะดีที่สุดเลยนะคะ 3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งถ้าเกิดเลื่อนผ่านมาเจอนะคะ อยากจะกดเข้ามาดูเป็นไปได้ค่ะ พลังงานเราเชื่อมโยงถึงกันก็กดเข้ามาดูได้เลยนะ แล้วออมก็จะเช็คเป็นพลังงานหลักสำทับให้ชั้นในอยู่แล้วนะคะ ว่าเมื่อกดเข้ามาดูแล้วพลังงานหลักใช่ไหมนะคะคนที่ผ่านเข้ามานะคะ อยากที่จะจุดเทียนเสริมดวงกับออมนะคะ ก็รีบหน่อยเพราะว่าอาจารย์เขามีฤกษ์ด่วนพิเศษที่จะต้องจองเข้ามาเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ 19 กุมภาพันธ์ 2022 เป็นเทียนเปิด เอ้ย 2025 ขอโทษค่ะ 19 กุมภาพันธ์ 2025 ต้องจองวันนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าจะจุด 21 กุมภาพันธ์ 2025 เป็นเทียนเปิดดวงแก้ดวงตกอ่ะแก้ติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำยากไม่เหมือนชาวบ้านเขาตรงที่คือยันที่เป็นไส้เทียนอ่ะจะต้องเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของเราลงไปเลยไงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเทียนอื่นๆเขาจะสลักชื่อตรงนี้นะคะ แต่อันเนี้ยมันต้องโอ้โหใส่เข้าไปตรงไส้เทียน มันก็เลยต้องมีเวลาให้อาจารย์ทำล่วงหน้าไง เพราะฉะนั้นต้องติดต่อวันนี้เท่านั้นนะ ใครอยากแก้ติดติดขัดขัดก็รีบทักกันเข้ามาเลยภายใน 19 กุมภาจนกว่าออมจะหลับอะออมหลับประมาณ 5 ทุ่มอะนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาละกัน ส่วนใครที่อยากจุดเทียนเสริมดวงความรักเทียนอิ่นคู่รัก เทียนอิ่นคู่รักเนี่ยจะจุด 22 กุมภา 2025 นะคะ โดยที่ติดต่อเข้ามาภายในวันที่ 22 กุมภาก่อน 4 โมงเย็นภายใน 4 โมงเย็นนะทันอยู่นะคะ เพราะอันนั้นจะสลักข้างนอกสลักตรงนี้นะคะเนาะเทียนอิ่นคู่ก็คนโสดจุดเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตา ดึงดูดรักนะคะ คนมีคู่มีครอบครัวก็เอาไว้จุดปรับความสัมพันธ์ปรับพลังงานอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่าเป็นพุทธคุณสายขาว 100% นะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันจะไม่โอ้โห มันจะอิงกับบุญกรรมของเรา ผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับบุคคลเลย จะไม่เหมือนสายดำสายเทาที่อาจจะโอ๊ยการันตีการเห็นผล แต่คือเอฟเฟกต์เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างไง เพราะฉะนั้นของออมสายขาว 100% นะคะ สบายใจได้เลยว่าจุดไปแล้วมันไม่มีอะไรเข้าตัวทั้งนั้นนะคะ ก็ตามพลังงานตามบุญตามกรรมนะคะ แต่ใช้เสริมได้นั่นเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันเนาะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ลองดูใต้คลิปนะคะ ตรงคำอธิบายกดเข้าไปเลย ตรงอ่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูผลิตภัณฑ์สายมูนะคะ มีหินมงคลเสริมดวงของออม มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ หรือจะจองคิวดูดวงก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบสายมูไม่ชอบดูดวงทั้งหลายนะคะอยาก support กันนะคะสามารถ support กันได้โดยช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์คอมเมนต์นะคะหรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์กับช่องนะคะรวมไปถึงการให้ปุ่ม Super Thanks ด้วยนะยังไงออมก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆช่องทางนะคะที่ support กันนะคะ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวจะต้องดูก่อนเนาะว่าพลังงานหลักของชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ บล็อกปิดกั้นธาตุดินขอดูซิว่าตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไงพลังงานหลักของชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นนะคะ มีไพ่ The World นะคะชาววันเสาร์หรือมังกรนะคะ มีไพ่ Queen of Wands นะคะมีไพ่ชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะ Nine of Wands นะคะใต้สำรับ Seven of Cups นะคะ ความสัมพันธ์นี้เอาว่าเหมือนดีลกันเป็น choice option เป็นตัวเลือกเนาะ นะดีลกันเป็นตัวเลือกทางเลือกหรือว่าดีลกันด้วยเรื่องของโปรเจกต์อะไรต่างๆนะคะโดยที่พวกคุณเนี่ยอาจจะเป็นรักออนไลน์นะคะเป็นรักแดนไกลความสัมพันธ์เนี่ยห่างกันมากๆไม่ว่าจะเป็นความเหินห่างห่างไกลหรือระยะทางไกลก็ได้ นะคะแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกอะไรนะ higher self นำพามาก็ได้นะคะตามความเชื่อของ Twin Flame นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเติมเต็มกันนะเติมเต็มกันเรื่องเรียนเรื่องงานนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเติมเต็ม passion ระหว่างกันก็ได้นะคะรู้สึกมีแรงดึงดูดต่อกัน นะคะรู้สึกมีแรงดึงดูดต่อกันโหยหากันนะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็มีความเหนื่อยหรือว่ามีประสบการณ์อะไรต่างๆเนาะที่แบบดูแล้วมันก็ผ่านอะไรกันมาแล้วสะบักสะบอมกันมาเหมือนกันถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้มีปัญหาสะบักสะบอมกันนั่นแปลว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ดูทรงมีความระแวงกลัวๆกล้าๆนะคะหรือว่ามีประสบการณ์เก่าๆที่แบบยังคิดมากอยู่อะว่าเคยผ่านนู่นนั่นนี่มาก็เลยไม่ค่อยไว้ใจก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นบางเคสเนี่ยเอามาดีลกันด้วยเรื่องงานเรื่องเรียนนะคะในเชิงแบบ เป็น connection กันบางอย่าง นะคะโปรเจกต์การงานการเรียนอะไรต่างๆแต่อีกเคสหนึ่งก็จะเป็นเคสรักทางไกล รักที่มาเติมเต็มกันนั่นแหละ นะคะมีแรงดึงดูดต่อกันเนาะ ดูแล้วเนี่ย พลังงานต้องบอกว่าแรงดึงดูดมีมากและไม่ได้อยากเสียกันไป นะคะแต่ออมก็ไม่รู้ไงมันเกิดจากการที่พวกคุณเป็น option เป็นความสัมพันธ์ตัวเลือก ที่ทำให้รู้สึกแบบ ระแวงไม่ไว้ใจกันก็ได้ไงนะคะ มันเลยเกิดการคิดมากอะไรเงี้ยเนาะเกิดการคิดมากหน่อย นะคะ นี่คือพลังงานหลักของชาวธาตุดินกับเขาคนนั้นถ้าใช่ 60% นะคะไปต่อได้เลยนะ คงมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องบล็อกปิดกั้นกันน่ะเนาะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คหน่อยนะคะว่า สถานการณ์บล็อกปิดกั้นธาตุดินเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาหาดินไหมบล็อกปิดกั้น The Death นะคะมีไพ่ชาวพิจิก ชาวมังกร เขาจะกลับมาไหม มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขารอดูอยู่นะ ไพ่มันขึ้นว่าพวกคุณเป็นคนเก่าซึ่งกันและกันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไปแล้วนะคะแต่ว่ามันยังตัดขาดกันไม่ได้เนื่องจากติดเรื่องเซ็กส์เรื่องทางกายเรื่อง passion หรือยังตัดขาดกันไม่ได้มันมีห่วงคล้องคออะไรด้วยกันมีเรื่องการลงทุนการเงินผลประโยชน์ด้วยกันก็ได้นะคะมีการ support อะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะเป็นแม่ยกเป็นเจ๊ดันป่าดันกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพลังงานมันสามดาบ นะคะออมมองว่าเขาดูยัง hurt ยังเจ็บอยู่แล้วออมไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหา toxic นะคะเดิมๆบางอย่างนะความหึงหวงความเย็นชา นะคะมันมีอะไรบางอย่างที่ดูทรงมันไม่ดีต่อใจสำหรับเขาอะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะกลับมาเขาก็คงต้องขอรอดูก่อนละมั้งว่า มันจะมีอะไรดีๆให้เห็นหรือเปล่าก็ได้นะมันจะมีอะไรดีๆให้เห็นไหม กำลังรอดูอยู่นะคะก็เป็นไปได้ รอดูว่ามันจะมีอะไรดีๆมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะสมมุตินะเขาอาจจะรอให้มีอะไรบางอย่างนะคะที่เป็นการเงินการทองผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันลงตัว รอคอยการงอกเงยของ กำไรนะคะที่ทำอะไรด้วยกันสมมตินะลงทุนทำอะไรด้วยกันเขาก็รอให้มันออกดอกออกผลมีช่วงเวลาปันผลอะไรเงี้ยเขาก็จะกลับมาก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นก็อาจจะรอดูว่ามันจะมีอะไรดีๆไหมรอดูว่าสมมตินะจะมีการทำตามคำสัญญาไหมรอดูว่า เขาเนี่ยจะยังมีคุณค่ามากพอ สำหรับคุณหรือเปล่าก็ได้นะ เขาจะกลับมาหาดินไหมคะขยายหน่อยเขาจะกลับมาหาดินไหม เขาจะกลับมาหาดินไหม มันไม่ใช่เป็นการกลับมาเอาว่าเป็นการอยู่ในที่ตั้งนะคะเขาตั้งรับมากกว่านะ เป็นการตั้งรับ เป็นการตั้งรับเขารู้แล้วล่ะว่าเขา ต้องใช้เหตุใช้ผลเขารู้แล้วล่ะนะคะว่ามันมีกำแพงหรือว่ามันมีเรื่องน่าอึดอัดหรือมันมีข้อจำกัดอะไรมากมายเลย นะคะที่เขาจะต้อง โฟกัสนะคะหรือว่าเขายึดมั่นในเรื่องของเหตุผลหลักการเป็นหลักสำคัญ เขายึดมั่นกับการที่เป็นตัวของตัวเองเป็นหลักสำคัญก็ได้นะในบางเคสถ้ามีการบล็อกปิดกั้นกันโดยชาวธาตุดินน่ะก็แน่นอนเขากลับมาไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณเป็นคนบล็อกปิดกั้นเขาใช่ไหมนะคะแต่ในเคสที่แค่ปิดกั้นกันความทางความรู้สึกทางใจอะไรเงี้ยเอาว่าเขาคงรู้แล้วล่ะนะคะเขาคงรู้แล้วล่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันคงมีกำแพงต่อกัน นะเพราะฉะนั้นจะให้เขากลับมา เขาก็คงกลับมาไม่ได้แล้วอะอะไรเงี้ยนะคะ ก็คงต้องอยู่นิ่งๆในที่ตั้งนะคะ พร้อมรับมือเตรียมตั้งหลักอยู่อะไรเงี้ยนะคะ โดยที่เขาก็จะเป็นตัวของตัวเองเป็น ใช้ความคิดความอ่านความเห็นของตัวเองเป็นหลักอะไรเงี้ยนะคะ แสดงว่าเขารอชาวธาตุดินกลับมาเองใช่ไหมอะ เขารอคุณเนี่ยกลับมาใช่ไหม เขารอดินกลับมาใช่ไหม เขารอดินกลับมาใช่ไหมมีไพ่ชาวตุลนะคะ เขารอดินกลับมาใช่ไหม มีไพ่พฤษภ เป็นไปได้นะคะ เขารอดินกลับมา นะคะ เขารอดินกลับมา อาจจะรอให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเนาะก็ได้ไง นะรอคุณกลับมา อ่ะทีนี้ถามหน่อย แสดงว่าสุดท้ายแล้วพวกคุณจะได้กลับมาหากันถูกต้องไหมอะ สุดท้ายแล้วพวกคุณจะได้กลับมาหากันไหมคะบล็อกปิดกั้นธาตุดินสุดท้ายแล้วพวกคุณจะได้กลับมาหากันไหม The Strength ชาวสิงห์นะคะชาวกรกฎชาววันอาทิตย์ ชาวตุล Knight of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะใต้สำรับ Seven of Wands ต้องสู้หน่อยนะความสัมพันธ์เนี้ย สุดท้ายพวกคุณจะได้กลับมาหากันใช่ไหมต้องสู้หน่อยหมายความว่าไง เคสแรกนะพวกคุณเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันความสัมพันธ์นี้มีความแตกต่างกัน นะคะไม่ว่าจะเป็นอายุเชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางวิธีคิดทัศนคติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ที่มันตื่นรู้กันแล้วค่ะว่ามันดูแตกต่างกันแล้วเข้ากันได้ยาก นะคะ แล้ว การจะกลับมาเนี่ยเหมือนมันมีความรู้สึกว่าต่างคนต่างใช้เหตุผลของตัวเองนะ ต้องมีการยอมอ่อนข้อเช่นชาวธาตุดินอ่อนข้อให้เขาก่อน นะคะเพราะดูจากไพ่เขาจะไม่ได้กลับมาเขาจะดูแบบเป็นคิงเหรียญคิงดาบใช่ไหมเมื่อกี้ที่ไพ่ขึ้นอะนะ คือเขาอาจจะแบบ อยากถ้าจะได้กลับมาหากันอะมันต้องมีการเหมือนกับลดลาวาศอกนะคะต้องสู้ในการที่จะรักษา connection ไว้สักนิดนึงอะ Justice มันมาพร้อมกับความไม่ยืดหยุ่นน่ะนะคะความสัมพันธ์นี้ขาดการยืดหยุ่นใช้คำนี้แล้วกันนะ ขาดการยืดหยุ่น นะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าสุดโต่งทั้งคู่หรือเปล่า การที่จะได้กลับมาหากันเนี่ยนะ อันนี้เคสแรกก่อนคนเก่าเคสที่2ความสัมพันธ์ที่มีการคบซ้อนนะคะความสัมพันธ์ที่มีการคบซ้อนต้องเลือกอะ ต้องเลือกก็คือต้องทำให้ชัดเจน นะคะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุดินกับคนคนนี้มันทำให้ถูกต้องไม่ได้ แน่นอนจะไม่ได้เห็นการกลับมานะคะในการคบซ้อนนะ แต่ถ้าความสัมพันธ์กับชาวธาตุดินเนี้ยสามารถทำให้ถูกต้องได้ ก็ต้องสู้กันหน่อยละ นะคะ สู้กันหน่อยละว่าเราจะทำให้มันถูกต้องได้ไหม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันต้องยืดหยุ่น มันต้องมีการปรับตัว มันต้องมีการทำให้ถูกต้องถึงจะ ได้กลับมาหากันนะ ไม่อย่างนั้นก็คือจะเป็นจังหวะที่พวกคุณอาจจะต้อง move on นะคะ แล้วจริงๆเขายังต้องการคุณไหมอะ ชาวธาตุดินแล้วจริงๆเขารู้สึกยังไงยังต้องการคุณหรือเปล่าเขาอะเขายังต้องการคุณรู้สึกยังไงกับคุณ เขายังต้องการคุณหรือรู้สึกยังไงกับคุณมั่ง โอ้เอาว่าเขาน่าจะอยากเป็นตัวของตัวเองมากกว่านะคะจริงๆอยู่ที่คุณเคยผูกพันกันมากๆนะเนี่ย พวกคุณเคยเหมือนเป็น family เคยเป็นแฟนเคยผูกพันเคยสนิทกันมากๆแต่ออมมีความรู้สึกว่าไอ้ช่วงห่าง ที่พวกคุณบล็อกปิดกั้นกันไปอะปัจจุบันเนี่ยพวกคุณหาความสุขใส่ตัวกันได้แล้วใช่ปะชาวธาตุดินคุณมีความสุขใน way คุณได้เขาก็มีความสุขใน way เขาได้ นะคะออกแนวต่างคนต่างได้เรียนรู้ที่จะ อยู่กับตัวเอง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าเขาต้องการคุณไหมเอาว่าเขาอยากเป็นตัวของตัวเองมากกว่า อยากเป็นตัวของตัวเองมากกว่าแม้ว่าเขารู้ค่ะว่าการที่มีคุณอยู่มันก็เป็นความสุขมันก็เติมเต็มความสุขให้เขาได้แต่ณตอนเนี้ยเขาน่าจะอยากเป็นตัวของตัวเองมากกว่านะคะ นะคะเพราะฉะนั้นความรู้สึกที่เขามีให้คุณก็คือเขายังรู้สึกได้ค่ะว่าเขาผูกพันกับคุณคุณเคยเป็นคนที่ใช่มากๆนะคะเคยเป็นคนที่ใช่เคยเป็นตัวจริงเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็แต่ตอนเนี้ยเขามองว่า กับคุณน่ะมันรู้สึกในลักษณะแบบ เป็นความสุขที่ เขาเรียกว่ามีก็ได้ ประมาณนี้นะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าออมว่าพื้นที่เนี้ยต่างคนต่างหาความสุขใส่ตัวได้แล้วใช่ไหมไงนะออมถึงคิดอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นคุณน่ะคือความสุขของเขา นะคะที่ เขาก็ขอเป็นตัวของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะเขาก็คงจะขอเป็นตัวของตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะ โอเคงั้นทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงอะ เอางี้แล้วสุดท้ายเนี่ยจะมีการปลดบล็อก หรือเปิดใจให้กันไหม สุดท้ายพวกคุณจะได้ปลดบล็อกหรือเปิดใจให้กันไหมสุดท้ายจะได้ปลดบล็อกหรือเปิดใจให้กันไหม สุดท้ายจะได้ปลดบล็อกหรือเปิดใจให้กันไหม สุดท้ายเอาว่าจะได้คุยกัน แต่การคุยกันเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะเนี่ย เนาะ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำร่วมกันมา ในเคสที่ทำอะไรบางอย่างร่วมกันมา ยังไงก็จะได้คุยกันเรื่องงานเรื่องเรียน แต่ในบางเคสยังยืนยันนะ ที่จะยังได้มีเซ็กกันบ้าง เช่นเป็น friend with benefit เนี่ย ก็จะกลับมาเวลาที่ต้องการเรื่องทางกายหรือเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ไงนะ ในเคสที่ทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะ ทีนี้ จะได้เปิดใจจะได้ปลดบล็อกไหม เอาว่าจะมีคนยอมยืดหยุ่นให้อยู่นะ เหมือนจะมีคนยอมยืดหยุ่นให้ เช่นทักก่อนทักมาหาก่อน มีการเปิดบทสนทนาก่อน ภายใต้การที่อีกคนนึงยังตั้งกำแพงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย งั้นเช็คหน่อย สรุปชาวธาตุดินจะเป็นฝ่ายทักก่อนใช่ไหม ชาวธาตุดินเป็นฝ่ายทักก่อนปะ มีไพ่ชาวกุม ชาวธาตุดินจะเป็นฝ่ายทักก่อนไหม มีไพ่ธนู คุณบอกไม่แน่ใจ คุณก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่า เหมือนตัวคุณเองก็ กำลังรู้สึกว่ามันก็สบายใจณจุดที่คุณอยู่แล้วเหมือนกันเนาะ ในบางเคสชาวธาตุดินน่ะมีครอบครัวแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว การที่จะทักเข้าไปคุณเลยกังวลนะ เพราะมันต้องหลบซ่อนนะมันต้องซ่อนแอบอะไรเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอกว่าจะทักก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเขาจะทักดินก่อนใช่ไหม สุดท้ายแล้วเขาจะทักดินก่อนใช่ไหม เขาจะทักดินก่อนใช่ไหม มีไพ่พฤษภเขาจะทักดินก่อนใช่ไหม โอ้เป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ว่าเขาจะทักดินก่อน แสดงว่าเขาเป็นคนที่ แม้ว่าดูจะมีอีโก้ ดูจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูมีอีโก้หรือดูปากแข็ง แต่จริงๆอ่ะ เขาก็สามารถทักคุณก่อนได้นะ แสดงว่าเขาเป็นคนเขาเรียกปากแข็งใจอ่อนไหมนะ คนคนนี้ค่ะเขาปากแข็งแต่ใจอ่อนหรือเปล่า นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทิศทางแนวโน้มจะไปทางไหนค่ะ ทิศทางแนวโน้มจะไปทางไหน ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะ บล็อกปิดกั้นนะคะ ธนู กรกฎวันจันทร์ มีน พฤหัสธนูมีน ทิศทางแนวโน้ม อาจจะเงียบๆซุ่มๆแยกกันอยู่ อยู่ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน หรือว่าโลกส่วนตัวสูง มีไพ่ชาวกัน นะคะ แต่ว่าพวกคุณน่ะจะยังรอกันเงียบๆเป็นพลังงานในเชิงเหมือนรอกันอยู่เงียบๆนะ รอการกลับมากันอยู่เงียบๆ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความลับ ความสัมพันธ์นี้มันเปิดเผยไม่ได้ นะคะ อาจจะเป็นพลังงานในเชิงรอให้โชคชะตาเหวี่ยง นะคะ เหวี่ยงกันมาอะไรเงี้ย รอให้โชคชะตาเหวี่ยงกันมา อาจจะคิดถึงกันอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยได้คุยกันเงียบๆหน่อยอะนะ ก็แค่รออะรอการกลับมารอให้ ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ย บทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ถ้าพวกคุณเป็นแฟนกันก็ยังเป็นอยู่แหละ ถ้าข้องเกี่ยวเรื่องเรียนเรื่องงานก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แหละ นะคะ เนี่ยอาจจะกลับมายังเป็นเพื่อนร่วมงาน กลับมาเป็นแฟนกันอยู่นะคะ หรือว่า ยังรอที่จะได้ support กันทำธุรกิจกิจการงานอะไรด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ คะ คือในบางเคสเนี่ยมันมาหายหายกันอยู่แล้วก็ได้ไง นะ ในบางเคสมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็นิ่งไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมา มีความจริงจังกันอยู่นะคะ มันมีความจริงจัง มีความผูกพันกันอยู่ที่อาจจะทำให้มัน เนี่ย พอมันบล็อกปิดกั้นกันไปเดี๋ยวสักพักก็กลับมาไหม move on เป็นวงกลมอะอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ แต่อย่าลืมนะว่าเคสนั้นน่ะ ต้องเป็นเคสที่เขาเรียกว่ามีความข้องเกี่ยวกันบางอย่าง นะคะ เพราะว่าอย่างออมเห็นน่ะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องอะ รักสามเศร้า เราสามคน ความสัมพันธ์คบซ้อน ไอ้ตรงนี้แหละที่จะโดดเด่นไปในลักษณะของการ move on ซะเยอะ แต่มันมีโอกาสไงที่เขาอาจจะทักมาหาคุณนะคะ เอาล่ะ บล็อกปิดกั้นธาตุดินเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างเนี่ย บล็อกปิดกั้นธาตุดินเขาอยากบอกคุณว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าเขากำลัง รอข่าวดีจากคุณ รอข่าวดีนะ ว่าคุณจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างหรือเปล่า เขาต้องการความซื่อสัตย์ นะคะ และความเป็นเพื่อน ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นแฟนกัน แต่เขาก็ยังต้องการความเป็นเพื่อนอะด้วยอะ อยากให้มันได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนในคนคนเดียว นะคะ หรือว่าเขาต้องการความเป็นเพื่อนที่มีความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนะ ไม่เปลี่ยนใจไปไหนนะคะ เขาหวังเป็นอย่างมากๆเลยว่าความฝันของเขาจะเป็นจริง ความฝันที่คุณจะประสบความสำเร็จก็ได้ หรือความฝันที่คุณจะซื่อสัตย์กับเขาก็ได้นะคะ เขามองหาวันสำคัญน่ะ อาจจะเป็นวันสำคัญที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือข่าวดีอะไรบางอย่างจากคุณก็ได้เนาะ เขากลัวความแก่แล้วก็กังวลเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของตัวเองมากๆเลยนะ นะคะ ใต้สำรับนะคะ เขาต้องการความน่าหลงใหลน่าตื่นเต้นมากกว่านี้เนาะ ความสัมพันธ์นี้มันจืดไปหรือเปล่า นะคะ เขาบอกว่าเขาไปหมกมุ่นเรื่องงานเพื่อให้ลืมชาวธาตุดินนะคะ การตามหาความจริงมันทำให้เขาอึดอัดด้วยนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยากรู้ความจริงจากคุณ คุณอยากรู้ความจริงจากเขา สิ่งนี้ทำให้อึดอัดนะ เขาซ่อนอยู่เบื้องหลังวัตถุเขาเข้าหาคุณเนี่ย อย่างที่บอกไง อาจจะเป็นคนปากแข็งใจอ่อน หรือปากไม่ตรงกับใจ เขาเอาวัตถุเนี่ยมาบังหน้าไว้ นะคะ เอาเรื่องงานมาบังหน้า เอาเรื่องเรียนมาบังหน้า เรื่องเงินมาบังหน้า นะคะ โดยที่เขาไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริง ไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงให้คุณได้รู้หรอก อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงเนาะ เขาขอบคุณนะคะสำหรับบทเรียนที่ทำให้เขาเติบโตทางจิตวิญญาณนะ เขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขนะเขาไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ อ่ะประมาณนี้นะจ๊ะเอาล่ะใครสนใจที่จะจุดเทียนนะคะเปิดดวงนะคะแก้ติดติดขัดขัดรับวันนี้เท่านั้นวันเดียวนะ19 กุมภาพันธ์ 2025 นะคะแล้วก็จะจุด21นะคะเดี๋ยวขอรายละเอียดหลังไมค์แล้วกันนะคะส่วนเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักจะจุด22 กุมภา นะคะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย